และเราก็เข้าสู่สายที่สำคัญสำหรับเรื่องนี้ Proconsul บรรพบุรุษลิงใหญ่ไร้หางคนแรกประวัติศาสตร์ มันวิวัฒนาการมาจากเออีจิปโทเพทคัส Proconsul เป็นลิงชนิดแรกที่ไม่มีหางอย่างถาวร เป็นต้นสายของโฮมินิส ลิงใหญ่และมนุษย์ มีน้ำหนัก 10-30 กิโลกรัม ไม่มีหาง ลักษณะเฉพาะลิงใหญ่เท่านั้น แขนขาเท่ากัน เดินสี่ขาบนกิ่งไม้ สมองใหญ่ขึ้นกว่าลิงรุ่นก่อน แต่ก็ยังไม่เท่าลิงสมัยใหม่นะครับ มันใช้ชีวิตบนต้นไม้ 90% เดินสี่ขาเป็นหลัก อาจมีการใช้เสียงหรือท่าทางในการสื่อสาร Proconsul เกิดขึ้นในช่วงต้นของ Miocene 23-17 ล้านปีก่อน จุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้มันแยกออกมาจากกลุ่มลิงโลกเก่า Old World Monkeys ช่วงนั้นคือจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้มันแยกออกมาจากกลุ่มลิงโลกเก่า นักวิทยาศาสตร์จึงจัด Proconsul ไว้ในตระกูลโฮมินิดี ครอบครัวเดียวกับกอริลลา ชิมแปนซี และอุรังอุตัง รวมถึงมนุษย์ การใช้ชีวิตของมันเสี่ยงต่อการถูกล่าโดยงูขนาดใหญ่ นกล่าเหยื่อ และแมวต้นแบบอย่างซูเดโลลัส ในยุคถัดไปไพลโอซีน สายของ Proconsul จะแยกเป็นลิงชิมแปนซี กอริลลา และในที่สุดก็แยกสายเป็นโฮมินินส์ ออสตราโลพิเทคัส โฮโม กระดูกชิ้นแรกของ Proconsul ถูกค้นพบโดยนักล่าฟอสซิลในแอฟริกาในปี 1909 ลูอิส ลิคี และคณะตั้งชื่อมันว่า Proconsul แอฟริกานัส ในปี 1933 จากฟอสซิลที่พบในเกาะลุยเซียนกา เคนยา ชื่อ Proconsul มาจากลิงชื่อคงซุนที่แสดงละครสัตว์ในอังกฤษ และสถานที่เดียวกันต่อมาพบชนิดอื่นๆ เช่น P. major P. niansi และ P. heseloni ฟอสซิลพวกมันมีความสมบูรณ์มาก พบทั้งกะโหลกกราม แขนขา กระดูกสันหลัง ความสำคัญของมันคือจุดเริ่มต้นของลิงไม่มีหาง หนึ่งในหลักฐานของวิวัฒนาการที่สำคัญที่สุด บ่งชี้ว่ามนุษย์ไม่ได้มาจากลิงทั่วไป แต่มาจากสายพันธุ์พิเศษของลิงใหญ่ในอดีต เป็นตัวอย่างของสายวิวัฒนาการระหว่างกลาง Transitional Species ยืนยันว่าลิงไม่มีหางกลุ่มพิเศษของโลก จะกลายเป็นกอริลลา อุรังอุตัง และมนุษย์ นักวิทยาศาสตร์หลายคนเปรียบ Proconsul ว่าเป็นหัวสะพานที่เชื่อมโลกของสัตว์กับมนุษย์ สิ่งที่น่าสนใจสำหรับมันนะครับก็คือมันไม่มีหาง แต่ยังมีร่องรอยกระดูกเล็กๆ ตรงปลายกระดูกสันหลัง บ่งชี้ว่าหางเคยมีในบรรพบุรุษ ใช้เทคนิค CT สแกนกับกะโหลก Proconsul พบการจัดวางสมองแบบ3มิติ ที่เริ่มคล้ายมนุษย์ พื้นที่ที่พบฟอสซิลคือป่ากึ่งเขตร้อนที่มีร่องรอยภูเขาไฟช่วยล็อกอายุ วิเคราะห์ไอโซโทปจากฟันบ่งชี้ว่ากินผลไม้เป็นหลักและไม่ชอบพื้นที่โล่ง DNA ของมันไม่มีแน่นอนครับเพราะมันเก่าเกินไป แต่เปรียบเทียบกับกายภาพกอริลลามนุษย์ได้ถึง 76% ที่ตรงกัน ตัวต่อมาคือไดโอพิทิคัส ลิงยักษ์แห่งยุโรป ผู้เป็นเงาใกล้สายของมนุษย์ มันคือลูกหลานของ Proconsul ที่ย้ายไปอยู่ยุโรป ใกล้ชิดกับสายโฮมินี มนุษย์ชิมแปนซีกอริลลา ไดโอพิทิคัสถือเป็นหนึ่งในลิงดึกดำบรรพ์ที่พัฒนาต่อจาก Proconsul ซึ่งอาศัยอยู่ในแอฟริกา ฟอสซิลของไดโอพิทิคัสแสดงให้เห็นถึงวิวัฒนาการทางสรีรวิทยาและพฤติกรรม มันคล้ายกับลิงใหญ่สมัยใหม่มากขึ้น โดยเฉพาะกอริลลา ชิมแปนซีมนุษย์ เกิดขึ้นในช่วงกลางถึงปลายไมโอซีน 12 ล้านปีก่อน ซึ่งเป็นช่วงที่ป่าเขตร้อนในยุโรปยังอุดมสมบูรณ์ ก่อนที่ภูมิอากาศจะเปลี่ยนแปลงอย่างรุนแรง มันมีตัวใหญ่กว่า Proconsul มีน้ำหนัก 35-50 กิโลกรัม มีแขนยาว มือใหญ่ นิ้วโค้ง ปีนป่ายเก่ง ไม่มีหางเหมือนกันครับ สมองโต มีโพรงจมูกแบบลิงใหญ่ ฟอสซิลไดโอพิทิคัสถูกค้นพบครั้งแรกในฝรั่งเศสในปี 1856 ต่อมาพบเพิ่มในหลายประเทศ ไม่ว่าจะสเปน ฮังการี เยอรมัน สวิตเซอร์แลนด์ และออสเตรเลีย ฟอสซิลประกอบไปด้วยกะโหลกบางส่วน ฟันกรามที่บ่งบอกถึงอาหารเฉพาะ กระดูกแขนยาว และนิ้วมือที่โค้งงอได้ การวิเคราะห์ฟันและกระดูกบ่งชี้ว่าไดโอพิทิคัสไม่ใช่แค่ลิงครับ แต่มันใกล้ลิงใหญ่และโฮมินิน พฤติกรรมของมันชอบปีนต้นไม้ ห้อยตัวได้ กินผลไม้ อาจมีการเลือกอาหารกิน มันอยู่เป็นกลุ่มเล็กๆคล้ายชิมแปนซี ด้วยขนาดที่ใหญ่มันไม่ใช่เหยื่อโดยตรงครับ แต่ลูกอ่อนของมันยังตกเป็นเป้าของบาบิโลเฟเลสและนักล่าอื่นๆ วิวัฒนาการถัดไปของมันแยกออกจากลิงกอริลลาและชิมแปนซี นักวิทยาศาสตร์บางคนเสนอว่าไดโอพิทิคัสเป็นต้นสายใกล้สุดของโฮมินินส์ เป็นหนึ่งในสายวิวัฒนาการที่ถูกเสนอว่าแตกสายออกเป็นชิมแปนซีและกอริลลา หรืออาจเป็นบรรพบุรุษร่วมสุดท้ายของทั้งมนุษย์และลิงใหญ่ สายวิวัฒนาการนี้นำไปสู่ออริโอพิทิคัสในอิตาลี วิวัฒนาการแบบเฉพาะถิ่น ออสตราโลพิทิคัส อฟาเลซิส ในแอฟริกา 4 ล้านปีก่อน โฮโมฮาบิลิส 2.5 ล้านปีก่อน ผู้ใช้เครื่องมือหินเป็นคนแรก เปียโลลาพิเทคัส นักปีนแห่งคาตาลุญญา พัฒนาในยุโรปใกล้เคียงกับไดโอพิเทคัส บางทฤษฎีมองว่าใกล้เคียงกับจุดแตกสลายของลิงใหญ่และมนุษย์ มันมีตัวขนาดกลาง 30-40 กิโล โครงสร้างกระดูกอกและข้อมือเหมือนลิงใหญ่สมัยใหม่ มือจับกิ่งไม้ได้แน่น ใช้แรงจากอกเพื่อปีน ไม่มีหางเหมือนกันครับ ปีนต้นไม้เป็นหลัก แต่ไม่ห้อยหัวแบบชะนี สมองขยายต่อจาก Proconsul อาจอยู่เป็นคู่หรือกลุ่มเล็กๆ ไม่ชัดเจนว่าเปียโรและพิเทคัสรอดมาได้ไหม แต่โครงสร้างของมันคล้ายมนุษย์มากๆ เป็นหนึ่งในจิ๊กซอว์สำคัญของสายวิวัฒนาการ เปียโรลาพิเทคัสอยู่ในตระกูลโฮมินิเด ลิงใหญ่และมนุษย์ พัฒนาในยุโรปช่วงประมาณ 13 ล้านปีก่อน กลางเมโอซีน มีอายุใกล้เคียงกับไดโอพิเทคัส แต่ถูกมองว่ามีลักษณะคล้ายมนุษย์มากกว่า นักวิทยาศาสตร์บางคนก็เสนอว่าเปียโรลาพิเทคัสคือบรรพบุรุษร่วมสุดท้ายของลิงใหญ่ทุกชนิด หรืออย่างน้อยที่สุดก็เป็นตัวแทนของโครงสร้างร่างกายต้นแบบของลิงใหญ่ในอนาคต ค้นพบมันในปี 2002 หมู่บ้านอาซูตาเลตเบโรลาแคว้นคาตาลุญญา ประเทศสเปน ทีมวิจัยนำโดยซาลฟาดอร์ โมยาโซลา เลยตั้งชื่อมันว่าเปียโรลาพิเทคัส คาตาลุนิคัส ลิงแห่งเมืองเปียโรลา แคว้นกาตาลุญญากะโหลกบางส่วนแสดงถึงโพรงจมูกแบบลิงใหญ่ กระดูกอก กระดูกสันหลัง กระดูกข้อมือ กระดูกเชิงกรานบางส่วน นี่ถือเป็นหนึ่งในฟอสซิลลิงต้นแบบที่สมบูรณ์และละเอียดที่สุดของยุโรป ฟอสซิลที่พบมีความสมบูรณ์จะถูกเรียกว่า Rosetta Stone ของลิงใหญ่ โครงสร้างข้อมือที่สามารถล็อกได้เหมือนมนุษย์ เป็นสัญญาณแรกของการเตรียมตัวให้พร้อมก่อนการเดินและปีนในแนวตั้ง การค้นพบฟอสซิลในยุโรปสวนทางกับความเชื่อเดิมๆที่คิดว่าลิงใหญ่ทุกชนิดวิวัฒน์เฉพาะในแอฟริกา นักวิทยาศาสตร์ได้ใช้แบบจำลอง AI วิเคราะห์รูปร่างการเคลื่อนไหวของแขนและมือ พบว่า เปียโรลาพิเทคัสอาจนั่งตัวตรง จุดเริ่มต้นของ posture ที่มนุษย์ใช้ ดินชั้นฟอสซิลที่มีการพบเรณูจากพืชป่า ยืนยันว่ามันอาศัยในป่าดิบชื้นไม่ใช่พื้นที่โล่ง ตัวต่อมาคือวิกตอเรียพิเทคัส บรรพบุรุษของลิงโลกเก่า Old World Monkeys มันไม่ใช่สายของลิงใหญ่แต่เป็นต้นกำเนิดของลิงบาบูน ลิงแสมลิงวอก ค้นพบครั้งแรกในช่วงต้นทศวรรษ 1980 บริเวณเกาะมาโบโก ในทะเลสาบวิกตอเรีย ประเทศเคนยา นักบรรพชีวินวิทยาที่ศึกษา ชื่อว่ามาร์ติน พิกฟอร์ด และทีมงานของเขา พบฟอสซิลกะโหลกบางส่วน ฟันล่าง ฟันที่สมบูรณ์ ฟันบน กระดูกขาและกระดูกเชิงกรานบางส่วน นี่เป็นฟอสซิลลิงโลกเก่าที่เก่าแก่ที่สุดชนิดหนึ่ง มันมีหางยาว ตัวเล็กกว่าลิงใหญ่ น้ำหนักประมาณ 5-8 โล ฟันแบบเฉพาะมีเขี้ยว มีฟันกรามที่สึกจากหญ้า สมองยังไม่ใหญ่มากครับ แต่มีการพัฒนาโครงสร้างสมองให้ซับซ้อนกว่าเดิม ใช้ชีวิตบนพื้นดินมากขึ้น วิ่งเร็ว อยู่รวมกันเป็นฝูง นักวิทยาศาสตร์ใช้ Endocast แบบจำลองสมองจากกะโหลก เพื่อศึกษาการจัดสมองภายใน พบว่าวิกตอเรียพิเทคัสมีสมองที่ซับซ้อนกว่า Proconsul แม้จะเล็กกว่า โครงสร้างฟันของเพศผู้มีเขี้ยวยาวเกินฟันปกติ บ่งชี้ว่ามีการแข่งขันในฝูงเพื่อผสมพันธุ์ พบฟอสซิลมันร่วมกับเมล็ดพืชและเกสรในดิน ช่วยนักวิทยาศาสตร์จำลองสภาพแวดล้อม ลิงในสายนี้มีความสามารถในการปรับตัวสูงมากครับ จนกลายเป็นลิงที่อาศัยอยู่กับมนุษย์ในเมืองปัจจุบัน เช่นลิงในวัด บนเขา และอื่นๆ วิกตอเรียพิเทคัส คือไพรเมทในกลุ่มเซอร์โคเพเทคอยเดีย ลิงโลกเก่า ยังสืบทอดต่อจนถึงปัจจุบัน แยกสายออกจากกลุ่มโฮมินิดี ลิงใหญ่มนุษย์ ตั้งแต่โอลิโกซีน ช่วงปลาย เป็นบรรพบุรุษร่วมของลิงที่พบในเอเชียและแอฟริกา เช่นบาบูน ลิงแสมลิงวอก ลิงโคลัมบอส ลิงเขา มันมีความสำคัญมากครับ เพราะมันเป็นต้นแบบของลิงสมัยใหม่ที่ไม่ใช่ลิงใหญ่ สายวิวัฒนาการนี้ยังคงอยู่มาถึงทุกวันนี้ เซบูพิเทเชีย ลิงโลกใหม่จากอเมริกาใต้ ลิงกลุ่มลิงโลกใหม่ แตกต่างจากลิงในแอฟริกาและเอเชียอย่างสิ้นเชิง เซบูพิเทเชียเป็นหนึ่งในฟอสซิลที่เก่าแก่ที่สุดและสมบูรณ์ที่สุดของโลก มันคือลิงโลกใหม่ที่สืบสายลิงดึกดำบรรพ์ อูคายาวลิพิเทคัสเพอร์ดิตา เมื่อ 34 ล้านปีก่อน ซึ่งข้ามมาจากแอฟริกาด้วยแผพืช อาศัยอยู่ในยุคไมโอซีน 13-16 ล้านปีก่อน ในป่าแอเมซอนของเปรูและโคลัมเบีย การข้ามทวีปโดยไม่ใช่สะพานดิน คือเหตุการณ์ทางวิวัฒนาการที่น่าทึ่งที่สุดของไพรเมต ข้ามมาจากแอฟริกาโดยใช้แพพืช มันมีหางที่ยาวมาก มีการพัฒนาหางเอาไว้จับกิ่งไม้ ตัวมันเล็กครับ ราวๆ 3-6 กิโลกรัม แขนขายาวเท่ากัน ตาอยู่ด้านหน้าชัดเจนมองแบบ3มิติ ค้นพบในปี 1990 ที่ลาเวนตาโคลัมเบีย พบโดยทีมวิจัยของดร.ริชาร์ด เอฟเค และคอร์ลอส บิลลาโลเอล ฟอสซิลเหล่านี้ทำให้เราสามารถจำลองรูปร่างและพฤติกรรมได้ และได้ผลที่แม่นยำกว่าลิงดึกดำบรรพ์ตัวอื่นๆในอเมริกาใต้ มันมีพฤติกรรมที่ซับซ้อนครับ มันอยู่บนต้นไม้ กระโดดได้ไกล เป็นพฤติกรรมหลัก กระดูกข้อมือบ่งชี้ว่ามีความยืดหยุ่นสูง แต่ยังไม่พัฒนาแบบห้อยตัวเหมือนลิง spider monkey อยู่กันเป็นฝูงเล็กๆ 3-6 ตัว พฤติกรรมเริ่มมีระบบสังคม แต่ไม่แน่นแฟ้นเหมือนลิงโลกเก่า กินผลไม้กินดอกไม้ แมลง เริ่มมีสัญญาณของการสื่อสารด้วยเสียง เช่นเสียงเตือนภัย หรือเรียกฝูง ลิงโลกเก่ามีสมองที่พัฒนาในส่วนเสียง การประมวลผล ข้อมูลทางสายตา เซบูพิเทเซียจึงเริ่มมีพฤติกรรมตอบสนองซับซ้อน ในไพโอซีนมันวิวัฒนาการต่อถึงปัจจุบัน เซบูพิเทเซียแตกสายออกเป็น Howler Monkeys ลิงส่งเสียงก้องไกล Spider Monkeys ลิงแขนขายาวกระโดดและห้อยตัวสูง คาบูชินส์ ลิงฉลาด ใช้เครื่องมือในป่า มีพฤติกรรมคล้ายลิงวอก หางของมันเป็นสิ่งที่เปลี่ยนโลกครับ ไม่มีลิงโลกเก่าตัวไหนที่มีหางจับได้แบบนี้ ดวงตามองเห็นแบบ3มิติ ในมุมลึก จำเป็นมากในการกระโดดที่แม่นยำบนต้นไม้ เริ่มมีกลไกสมองด้านความลึกที่สำคัญมากต่อวิวัฒนาการ การกระจายตัวของเพเทไลส์หลังยุคนี้ครอบคลุมทั้งอเมริกาใต้ เป็นกลุ่มลิงหลังซีกโลกตะวันตก เพเทไลส์กับแคทาไลส์แยกออกจากกันตั้งแต่ 40 ล้านปีที่แล้ว แต่ยังมีความสามารถทางสมองที่เทียบกันได้อยู่ ในยุคเมโอซีนนี่เอง เปลือกโลกไม่ได้เพียงแยกออกจากกันเท่านั้น แต่มันฉีกภูมิประเทศกลางแอฟริกาให้ปริแตกเป็นร่องรอยยาวมากกว่า 6,000 กิโลเมตร ตั้งแต่เอธิโอเปียจนถึงโมซัมบิก และที่ Great Rift Valley กลายเป็นเหมือนห้องทดลองวิวัฒนาการที่ธรรมชาติใช้ทดสอบสิ่งมีชีวิต หุบเขาที่เคยเต็มไปด้วยแม่น้ำและป่าร่มรื่น เริ่มเปลี่ยนเป็นที่ราบแห้งแล้ง ภูเขาไฟปะทุขึ้น แม่น้ำเปลี่ยนเส้นทาง และผู้ที่อยู่ในนั้นต้องเปลี่ยนตัวเองหรือไม่ก็หายไป ช่วงกลางถึงปลายไมโอซีน ละอองเรณูในชั้นดินของหุบเขาเคนยาบอกเราว่าป่าดิบยุคดึกดำบรรพ์เริ่มถดถอย ไม้ใหญ่ใบกว้างที่เคยปกคลุมฟ้าหายไปทีละต้น แทนที่ด้วยพืชใบแคบ ลำต้นเตี้ย ทนแล้ง เราเรียกสิ่งนี้ว่าหญ้า ในตะกอนชั้นล่างของหุบเขาเคนยา เราพบละอองเรณูที่เล่าขานการสิ้นสุดของป่าดึกดำบรรพ์ พืชใบกว้างค่อยๆหายไป ปล่อยให้หญ้าละลานตาเข้ามาแทนที่ และในทุ่งนั้นบรรพบุรุษของเราก็ลืมตาเผชิญกับแสงแดด โดยที่ไม่มีหลังคาปกป้องอีกต่อไป ในทุ่งหญ้าแห่งใหม่นั้น ม้าเริ่มยืนด้วยเท้านิ้วเดียว ยีราฟยืดคอขึ้นรับแสง สัตว์กินพืชต้องวิ่งเร็วขึ้น นักล่าวางกลยุทธ์ใหม่ๆ และไพรเมตบรรพบุรุษของเราต้องออกจากร่มไม้ที่เคยซ่อนภัย มาสู่ลานที่เปิดโล่งแบบไม่มีที่หลบ สายตาต้องมองไกลขึ้น ร่างกายต้องลุกขึ้นยืน มือต้องจับไม่ใช่แค่เพียงกิ่งไม้ แต่จับก้อนหินแทนอาวุธ ในยุคที่สัตว์นักล่าปกครองแผ่นดิน กลุ่มไพรเมตไม่ใช่สายพันธุ์ที่แข็งแรงที่สุด แต่พวกมันปรับตัวเก่งที่สุด พวกมันมองเห็นแบบสามมิติ ใช้มือจับได้ สมองเริ่มเรียนรู้แบบที่สัตว์อื่นไม่ทำ และจากเงาบนต้นไม้ในยุคไมโอซีน ไพรเมตตัวหนึ่งจะก้าวลงมาสู่พื้นดิน และเปลี่ยนแปลงโลกไปตลอดกาล โปรดติดตามตอนต่อไปกำเนิดมนุษย์แท้ ใครดูจนจบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์อะไรก็ได้นะครับ เป็นการสนับสนุนผม คลิปผมมันจะได้ดันขึ้นฟีดและมีคนมาดูเยอะๆ วันนี้ไปก่อน เจอกันตอนถัดไปครับ